สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ โตโต้เผย ถ้าเกิดจลาจลให้ชี้หน้าโทษผู้นำเผด็จการ หวงแหนอำนาจ ปิยรัฐ จงเทพหรือโตโต้ เผย ถ้าม็อบผู้ชี้นำเกิดจลาจล หรือสงครามกลางเมืองย่อมๆ ให้ชี้หน้าโทษผู้นำเผด็จการหวงแหนอำนาจนายปิยรัฐ จงเทพหรือโตโต้ อดีตผู้สมัครสส อดีตพรรคอนาคตใหม่ ผู้อำนวยการกองงานมวลชนอาสา ในกิจการชุมนุมของคณะราษฎร โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โตโต้ ปิยรัฐ ปิยรัฐ จงเทพ อรุณสวัสดิ์พี่น้องประชาชน ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า วันนี้จะเป็นวันที่เราเองต่างไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือใครจะนัดใครไปไหน ที่ใด เมื่อใด ผมรู้เพียงแต่ว่ามันคือหน้าที่ไปแล้ว เหล่าผู้ชี้นำ ซึ่งไม่ใช่แกนนำ จะนัดแนะวัน เวลา สถานที่ ก็นัดมาเถิด เราพร้อมดำเนินตามนั้น โดยยึดหลัก แฮชแท็ก ทุกคนคือแกนนำ ในสถานการณ์เช่นนี้ หลายคนอาจจะไม่คุ้นชินกับม็อบแบบนี้ ดังที่ผมเคยโพสต์ไปก่อนหน้าว่า คุณอย่าหวังความเป็นทิศเป็นทาง เป็นระบบจัดการในม็อบธรรมชาติที่ไม่มีแกนนำ หากจะมีการนัดแล้วมา หรือนัดกันแล้วไม่มา นัดกันเดิน นัดกันวิ่ง หรืออาจจะลุกลามไปถึงมีเหตุความวุ่นวาย มันคือเรื่องยากที่จะคาดเดาในม็อบเช่นนี้หากนึกภาพไม่ออก ให้ทุกคนลองค้นหา และติดตามการชุมนุมของต่างประเทศ ที่ไม่มีแม้แต่แกนนำ ที่กลุ่มผู้ชุมนุมรู้จัก แต่พวกเขาสามารถประท้วงกันได้เป็นวันๆ บางทีสงบเรียบร้อย บางทีเกิดจลาจล และบางทีก็ถึงสงครามกลางเมืองย่อมๆ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทั้งนั้นสุดท้ายแล้วประชาชนต้องช่วยกันชี้หน้าไปที่ผู้นำเผด็จการที่หวงแหนอำนาจ เสียจนยอมให้เกิดการก่อตัวขนาดใหญ่ของคนหนุ่มสาวที่พวกเรายืนกรานว่าถึงเวลานี้แล้วจะไม่ถอยแม้ข้อเรียกร้องเดียว เพราะเผด็จการเป็นผู้เริ่มก่อน ลงมือกระทำย่ำยีกับกฎหมายบ้านเมือง ไม่เห็นหัวประชาชน ไม่เห็นแก่อนาคตที่ดีของประเทศ ไม่แคร์ความรู้สึกของผู้เสียภาษีอากร เลี้ยงดูศักดินาที่ทำนาบนหลังเรามาหลายชั่วอายุคน เผด็จการต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องขอประชาชนโปรดเข้าใจเราทุกคนที่ออกมาบนท้องถนนในหลายวันที่ผ่านมาและจะอีกหลายวันนับจากนี้ไม่มีใครต้องมาเสี่ยงมาลำบากกันอย่างนี้ถ้าเราเห็นหนทางอื่นที่ดีกว่าเราก็คงไม่ปฏิเสธแต่นี่เขาไม่เหลือทางเลือกที่เป็นทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงใจให้กับพวกเราเขายังมีการไล่ล่าจับกุมปิดปากปิดสื่อให้สัมภาษณ์ท้าทายป้ายสีประชาชนอย่างต่อเนื่องส้นตีนเท่านั้นจึงเป็นทางออกเดียวของเรา ขออภัยในความไม่สะดวกในการใช้ชีวิตและการเดินทางมันคงอีกไม่นานที่เราจะกลับบ้านของเราพร้อมชัยชนะของประชาชน โตโต้ปิยรัฐ จงเทพ ยี่สิบเอ็ดทับสิบทับสองพันยี่สิบ ทั้งนี้โตโต้ยังได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำสั่งปิด Voice ที วี ด้วยว่า เมื่อเขาสั่งปิดคุณทุกช่องทางมันคือสิทธิ์ของคุณที่จะยืนยันว่าคำสั่งนั้นชอบธรรมหรือไม่ถ้าคุณยืนยันว่ามันไม่ชอบธรรมแล้วยืนตัวตรงๆไปพร้อมๆกับประชาชนพวกเราจะปกป้องคุณเองแต่หากคุณเลือกที่จะยอมรับคำสั่งนั้นโดยสภาพจำยอมมันคือสิ่งที่คุณต้องยอมรับมันให้ได้ Voice ที วี ต้องเลือกระหว่างคุณจะยอมหรือคุณจะสู้คุณยอมมาตลอดหลายครั้งที่ผ่านมาบัดนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกล้าหาญร่วมเส้นทางการต่อสู้นี้กับประชาชนโดยศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในฐานะสื่อมวลชนชื่อดังและผู้จัดรายการ Voice ที วี ซึ่งรายงานข่าวการชุมนุมอย่างต่อเนื่องได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าผมไม่ถอยอยู่แล้วครับโตโต้คนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่เจ็ดปีนี้ผมไม่เคยถอยตอนนี้ก็ไม่มีถอยครับถ้าถอยจะไปม็อบทุกวันอยู่จุดเกิดเหตุตลอดแม้แต่ตอนตำรวจลุยที่ปทุมวันได้ไง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ